สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะเตยจะมาแต่งหน้าในลุค The Power of Makeup นะ คือด้านหนึงไม่แต่งอะไรเลยกับอีกด้านหนึงนะคะ แต่งหน้าแบบจัดเต็มนะ คือจริงๆแล้วลุคเนี้ยเตยเคยเห็นคุณแม่ Nikkietutorial นะคะเขาแต่งให้ชมแล้วเนาะเตยรู้สึกว่ามันก็เป็นกำลังใจที่ดีสำหรับผู้หญิงเนอะในความชะนีอ่ะมันก็จะมีแบบวันนี้ฉันอยากแต่งหน้าแบบจัดเต็ม วันนี้ฉันอยากจะแต่งหน้าแบบอ่อนๆเบาๆวันนี้ฉันขี้เกียจแต่งวันนี้ฉันอยากจะลุคเกาวันนี้ฉันอยากจะเป็นลุคสายฝอแบบจัดเต็มอะไรเงี้ยคือมันแล้วแต่มูดของเราเนอะซึ่งการแต่งหน้าของเราอะเราก็ไม่ควรจะต้องโดน Bully จากคนอื่น คนรอบข้างแบบอุ๊ยเธอแต่งหน้าเยอะจังวันนี้แบบทำไมวันนี้หน้าโทรมทำไมวันนี้ไม่แต่งอะไรเงี้ยคือจริงๆแล้วการแต่งหน้ามันไม่ใช่เพื่อให้แบบคนอื่นมาชมว่าเราสวยนะเราอยากจะแต่งเราก็แต่งเราไม่อยากจะแต่งเราก็ไม่ต้องแต่งค่ะคือการแต่งหน้าไม่ใช่แค่ให้แบบคนอื่นมองอย่างเดียวนะคือเหมือนแบบ มันเป็นการแบบทำให้ตัวเรารู้สึกดีขึ้นเนอะการแต่งหน้าบางทีมันแบบเหมือนเตยอะบางทีเวลาอยู่บ้านแบบเบื่อๆอะไรเงี้ยก็แต่งหน้าให้มันดูแบบสวยๆมันก็ดูสดใสมันก็ดูแบบมีชีวิตชีวานะทุกคนอ่ะพูดมาเยอะแล้วงั้นเราไปแต่งหน้ากันเลยดีกว่าค่ะมาเริ่มต้นกันเลยจริงๆแล้วเตยทา primer ไว้แล้วนะเดี๋ยววันนี้จะแต่งหน้าด้านนี้แล้วกันนะคะวันนี้จะใช้รองพื้นของ Rare Beauty นะที่เพิ่งได้มานะคะอันนี้สีเบอร์ 190W นะคะทุกคนคือเนื้อเขาว่าบางเบานะแต่ให้การปกปิดที่ดีแล้วก็เซเลน่าโกเมสก็คือเหมือนแบบโดน Bully หนักมากเรื่องที่แบบนางเดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวผอมอะไรเงี้ยนะเตยก็เลยรู้สึกว่าใช้ของนางดีกว่า อ่ะเรามาเริ่มกันเลย นี่กลัวแต่งไปแล้วแบบลืมว่าจะแต่งข้างเดียวจังเลย แต่จะบอกว่าจริงๆแล้วการแต่งหน้าแบบ The Power of Makeup อะเตยเคยดูแบบพวกช่างแต่งหน้าแบบหรือยูทูบเบอร์สายฝออะไรเงี้ยเขาแต่งกันหลายคนอยู่นะแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้หญิงรู้ว่าการแต่งหน้าคือไม่ใช่แค่ต้องการให้แบบคนอื่นมาชมหรือว่าผู้ชายมาดูเห็นว่าเราสวยอะแบบ คือวันนี้ฉันอยากแต่งอะไรเงี้ยฉันชอบแต่งแบบนี้ฉันก็แต่งอะไรเงี้ยแล้วก็ คือทุกคนจะมีสไตล์เป็นของตัวเองเนอะไม่จำเป็นว่าแบบจะต้องแต่งหน้าเหมือนกันทุกคนแบบหรือว่าวันนี้ฉันแต่งหน้าเยอะฉันจะต้องโดนแบบ เพื่อนชะนีแซวว่าแบบแต่งหน้าเยอะจังหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคือมันเป็นความชอบของแต่ละคนมันก็เป็นสิทธิของคนคนนั้นนะว่าเขาอยากจะแต่งหน้าอะไรยังไงอะไรอย่างงี้นะเสร็จแล้วก็จะ conceal นะวันนี้ใช้ Maybelline นะคะสี Fit Me 405 นะฟาดใต้ตาเข้าไปจ้ะ นิดนึงแล้วก็เดี๋ยวตรงหน้าผากด้วยนะคะ วันนี้คือแบบ จัดเต็มจัดเต็มไปเลยจ้า ขอเติมด้วย Age Rewind ตรงนี้นิดนึง แล้วเดี๋ยวเตยจะใช้ที่มันติด Beauty Blender นี้นะ เป็น primer ที่เปลือกตาไปเลยนะคะ ประมาณนี้ อ่ะ เสร็จแล้วต่อด้วยอะไรดี bronzer ดีกว่า bronzer วันนี้ใช้ Fenty นะคะ สี โอ้ยแกะไม่ออก Butter Biscuit นะ ใช้กับแปรง Morphe ที่เป็นหัวแบบตัดๆอย่างนี้นะฟาดลงไปเลยจ้า วันนี้หน้าเชื่อต้องมีกรอบหน้าจะต้องไม่เป็นหน้าป้านๆคิดว่าแบบทุกคนผู้หญิงทุกคนน่ะน่าจะมีประสบการณ์นะเกี่ยวกับการโดน Bully เรื่องการแต่งหน้า คือบางทีแบบหรือว่าวันนี้แบบเป็นคนแต่งหน้าไม่เก่งอะไรเงี้ยเนาะก็อาจจะโดนเพื่อนล้อหรือแบบมีความแบบไม่มั่นใจอะไรอย่างงี้นะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเตยหาแปรงก่อน เดี๋ยวเตยจะ light ไปตรงนี้ด้วยนะคะ คือจริงๆ The Power of Makeup ที่ตอนแรกเตยเคยเห็นยูทูบเบอร์สายฝอเขาทำอะนะ คือเหมือนเป็นการแบบให้ผู้หญิงมีความมั่นใจในการแต่งหน้าของตัวเองนะ คือไม่จำเป็นต้องแบบแต่งเหมือนใคร เราชอบแต่งแบบไหนก็แต่งเหมือนอารมณ์แบบ เอมี่ไวเฮาส์อะทุกคน ถ้าเกิดทุกคนจำได้นะ คือเอมี่ไวเฮาส์อะกรีด liner แบบสูงขึ้นมาอย่างเงี้ย แต่ก็แบบก็ฉันอยากทำมาแล้วทำไม มันก็แบบเป็นสิทธิ์ของฉันอะไรอย่างงี้เนาะ อันนี้คือ bronzer เสร็จแล้ว เดี๋ยววันนี้จะใช้อันนี้นะคะ Sis to Sis นะ ปัดแก้มเบอร์ 14 นะ จริงๆแล้วเตยว่ามันก็ดีนะ เหมือนแบบอ้าวก็ฉันชอบแต่งหน้า แล้วทำไมแบบคนอื่นจะต้องมายุ่งวุ่นวายกับฉันอะไรอย่างเงี้ยนะ วันนี้ฉันเหนื่อยฉันไม่อยากแต่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ จริงๆแล้วมันแบบ คือมันเป็นสิทธิ์ของเรานะที่เราอยากจะแต่งหรือไม่อยากแต่ง ไฮไลท์แบบ liquid ด้วย นิดนึงนะคะ อันนี้ใช้ Rare Beauty นะ สี Enlighten ที่บริษัทนะเขามีเหมือนแบบโครงการแบบลาจากอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็เตยก็เห็นแบบคนรู้จักหรือแบบพี่ที่รู้จักกันอะไรเงี้ย บางคนที่เขาแบบตัดสินใจลาออกอะไรอย่างงี้นะ แล้วเขาก็เหมือนแบบมาโพสต์ใน Facebook ในอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกแบบสะเทือนใจเนอะอ่ะ เสร็จแล้วเซตด้วยแป้งนะคะ วันนี้ใช้ Kat Von D นะคะ สี Light 130 นะ ฟาดเข้าไปเลยจ้ะ เห็นแล้วก็แบบมันก็รู้สึกเศร้าๆเหมือนกันนะ คือถ้าเกิดว่าไม่เกิดเหตุการณ์โควิดอะคนก็คงไม่ได้ลาออกกันเยอะขนาดนี้นะ โควิดนี่มันร้ายมากจริงๆทุกคน อ่ะ งั้นเดี๋ยวขอไปเขียนคิ้วแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมาค่ะ เดี๋ยวจะใช้แป้งเมื่อกี้นะคะ ที่ทาหน้าเป็นเบสรองพื้นทาไปที่เปลือกตาไปเลยนะ เมื่อวันก่อนที่อ่านพี่ๆที่เขาแบบลาออกไปนะ คือเหมือนแบบเขาเขียนประมาณว่าอยู่บ้านหลังนี้มาแบบ20 ปีอะไรเงี้ย ไม่คิดว่าจะต้องมาแบบออกก่อนเกษียณอะไรอย่างงี้นะ อ่านแล้วก็แบบสะเทือนใจเหมือนกันนะทุกคนก็ต้องออกไปหาอะไรทำนะ เพราะว่าเตยได้ดูรายการอะไรจำชื่อรายการไม่ได้แล้วเขาบอกว่า อ๋อ เขาบอกว่าไออาต้าประเมินมาแล้วว่าการท่องเที่ยวจะกลับมาในอีกประมาณปี 65 คือแบบอีก2 ปีอะทุกคน คือทุกคนก็ต้องหาอะไรทำเนาะ อ่ะ งั้นเรามาแต่งตากันต่อ วันนี้ใช้ Bare Necessity นะคะ เดี๋ยวจะเริ่มต้นด้วยสีนี้ก่อน Hustler ทาไปที่ crease นะคะ คือทุกคนตอนนี้ที่แบบอยู่ในแวดวงสายการบินหรือว่าแวดวงทำทัวร์อะไรเงี้ยทุกคนต้องหารายได้เสริมทุกคนคือจะมารอให้การบินการท่องเที่ยวมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมอะมันไม่มีทางเป็นเร็วๆนี้แน่นอน เสร็จแล้วเดี๋ยวจะต่อด้วยสีชื่อ Gossip นะคะที่เดิมนะ เพื่อให้มันเข้มขึ้นเนาะ แต่ละคนก็ต้องหาอะไรทำอันนี้ใช้แป้งอันหนึ่งนะคะเป็นสะอาดเนาะมา blend คราวนี้หนึ่งจีนี่สีทองทองนี้นะคะเดี๋ยวจะใช้นิ้วในการแตะเขานะ เดี๋ยวตรงที่หัวตาเดี๋ยวเตยจะใช้แปรงหัวแบนๆแบบนี้นะคะ แบบนี้นะ สีเดิมนะแล้วก็แตะลงไป แล้วเดี๋ยวตรง outer crease เนี่ยนะเตยจะใช้สีน้ำตาลชื่อทาบูนี้นะคะผสมกับน้ำตาลนี้นะ2อัน เดี๋ยวเตยจะเขียนขึ้นไปตรงนี้ด้วยนะมันจะได้ดูเหมือนลึกขึ้นนะคะแล้วก็ใช้แปรงหัวพุ่มๆเป็นแปรงที่สะอาดนะมา blend แล้วเดี๋ยวก็จะใช้สีเดิมนะคะกับด้านล่างด้วยนะ เมื่อวันก่อนลืมเล่าให้ฟังเลยเมื่อวันก่อนได้มีโอกาสไปช่วยตรงเคาน์เตอร์เช็คอินนะทุกคนแล้วก็ พี่เหมือนแบบช่วยไกด์ทางว่าแบบไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะใช้แปรงหัวดินสอนะคะมุกขาวๆมุกๆนี่นะไปตรงหัวตานะให้มันดูแบบสว่างขึ้นนะคะ ก็ เขาก็จะมีเหมือนเป็นกะให้เลือกเนาะว่าแบบ ไปทำกี่โมงอะไรอย่างงี้นะตอนที่เตยไปประมาณ10 โมงนะทุกคนถึงประมาณ บ่าย 3อะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบไปไกด์ว่าเดี๋ยวมาเช็คอินมาทางนี้ได้อะไรอย่างงี้นะคะแล้วก็พอดีก็มีผู้โดยสารมาชวนคุยว่าแบบเมื่อไหร่จะกลับมาบินอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบก็ยังไม่รู้เลยค่ะวัคซีนก็ยังไม่มีเนาะเดี๋ยวก็จะ blend สีเขาเข้ามาตรงนิดนึงนะคะ ก็เลยบอกว่าหนูก็อยากกลับไปบินเหมือนกันหนูก็คิดถึงอะไรอย่างเงี้ยเติม Tati palette นะคะสีนี่นะสีซูเติมเข้าไปที่ crease นิดนึงนะเพื่อให้มันดูแบบมีอะไรเพิ่มขึ้นนิดนึง จะเติมสีใช้แปรงอย่างนี้นะคะเป็นแปรง liner นะกับสีดำนะคะจะ smudge ไปตรงข้างล่างนิดนึงนะเพื่อให้มันดูแบบมี definition เพิ่มขึ้นนะคะ เล่าต่อมีคนที่แบบถามว่าเมื่อไหร่จะกลับมาบินเขาซื้อตั๋วไปแล้วก็ยังไม่แบบไม่คืนเงินเขาอะไรอย่างเงี้ยนะมีหลายคนมากเลยนะที่ถามเตยเรื่องนี้นะคือก็เตยจริงๆเตยก็ไม่รู้นะว่าเมื่อไหร่ที่บริษัทจะมีเงินคืนหรือว่าถ้ารอไม่ไหวก็สามารถแลกเป็น voucher มาใช้บินภายในประเทศแทนไปก่อนได้นะคะเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะเติมสีน้ำตาลเข้าไปอีกนิดนึงนะรู้สึกพอ blend ไปแล้วมันแบบสีมันหายไปเนาะใช้สีเดิมเมื่อกี้นะคะสีทาบูน้ำตาลเข้มนะเพราะว่าตอนนี้แบบเที่ยวในไทยดีกว่าเนอะเพราะว่าไปต่างประเทศก็ไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วก็ที่เที่ยวในไทยตอนนี้ ลดราคาเยอะมากคือแบบน่าไปนะทุกคน วันนี้อยากให้มันเห็นชัดเลยนะว่าสองข้างที่แต่งกับไม่แต่งมันต่างกันยังไงเนาะ โบกทับไปด้วย glitter นะคะ glitter วันนี้ใช้ Tati Palette นะ ใช้สี ซูดดีกว่า สีนี้นะทุกคน แตะไปตรงกลางตานะคะ ความ glitter นี้คือแบบดีมาก ที่ไม่ต้องใช้ glitter glue นะนางก็ ติดอยู่ติดทน งามตามท้องเรื่อง งั้นเดี๋ยวไปติดขนตาปลอมแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมาใหม่ค่ะ อ่ะ ไปติดขนตาปลอมมาเสร็จแล้ว เดี๋ยววันนี้จะเขียน liner นิดนึงนะคะ วันนี้จะใช้ liner ของ Maybelline Tattoo นะ ปกติไม่ค่อยได้เขียน liner เลยนะเดี๋ยวนี้ เพราะว่าขี้เกียจ ใช้สมาธิในการเขียนนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวจะเติมไปตรงนี้ที่มันเป็นแบบเป็นรอยกาวด้วยนะคะ เตยใช้กาวขนตาปลอมนะของยี่ห้อ Shiseido ซึ่งปกติมันจะไม่ได้ขาวขนาดนี้ แต่เนี้ยคือมันเริ่มแห้งนะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้ไม่ได้ติดขนตาเลยนะ ก็ราคาถูกมาก เนี่ยอันเนี้ย ใช้ดีมาก ชอบมาก แต่ว่าพอแบบไม่ค่อยได้ติดขนตาปลอมใช่ป่ะ มันก็จะเริ่มแห้งแล้วมันก็จะแบบเห็นเป็นสีขาวชัดใช่ป่ะ เตยก็เลยต้องมาเติมนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวจะเติมด้านล่างนะ Into It นะคะ เป็น liner นะ สีแบบขาวๆมุกๆ อุ้ยขนตาร่วง ไม่เป็นไรเดี๋ยวติดใหม่ ขนตาเมื่อกี้ที่ติดไว้หลุดออกมาเลย เพราะว่าเจอ เราสมัชไปด้วยความรุนแรง เดี๋ยวขอติดขนตาใหม่แป๊บหนึ่งนะคะ คราวนี้จะมาลายดั้งจมูกนะคะ ใช้ Color Pop เหมือนเดิมนะ อันนี้ชื่อสีอะไรเนี่ย Banter มันจะเป็นสีแบบน้ำตาลอมเทาๆหน่อยนะคะ ฟาดลงไปเลยจ้า แล้วก็ด้านนี้ด้วยนะคะ ลากให้มันเชื่อมลงมานะ ก็เชื่อมไปกับตรงหัวคิ้วนิดนึงนะคะทุกคน ก็ blend ด้วยแปรงหัวปุ้มๆแบบนี้นะ แล้วเดี๋ยวจะเติมปัดแก้มนิดนึงนะคะ วันนี้ใช้ Patrick Ta นะ อันเดิม อันนี้ชื่อสี Oshi Different นะคะ สีเขาแบบ pigment มากทุกคน ชอบมาก ถ้าได้แต่งหน้าคือใช้เกือบทุกวันประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวขอเติม ไฮไลท์เพิ่มด้วยนะคะ วันนี้ใช้ไฮไลท์ของลอร่านะ มันจะเป็นเหมือนสีแชมเปญนะทุกคน ประมาณนี้ ตรงนี้ด้วย ก็สามารถไลท์มาตรงนี้ด้วยก็ได้นะทุกคน เพราะว่าเวลาแบบเราหมุนหน้าใช่ป่ะ มันก็จะเป็นเหมือนตัว C อะทุกคน หน้ามันก็จะมีความเงาอะ ปากด้านนี้ด้วยแล้วก็ ด้านนี้ด้วยเบาๆ แอบ ลิปสติกวันนี้ทาอะไรดีอะทุกคน งั้นเดี๋ยวจะทา Kylie ก่อนนะคะ อันนี้ Kylie สี Puppy Love นะ เป็น Kylie แบบแท่ง เตยรู้สึกว่าไอ้ไคลี่แบบแท่งอะเนื้อมันมีความ creamy ดีนะ แล้วก็เตยชอบเพราะว่าแบบไม่ต้องทาลิปมันได้เลยทุกคน แล้วก็เดี๋ยวจะเติมมีแดงๆด้านในนะคะ นี่ใช้มามองนะ มามองเสร็จไม่พอจะเกลี่ยนิดนึง ใช้กับแปรงอันเดิมนะคะ เตยใช้แปรงคอนซีลเลอร์นะในการเกลี่ย ก็ใช้นิ้วแถบๆนิดนึงนะคะ ให้ขอบมันดูเบลอๆนะ มันจะได้ดูแบบหนาขึ้น เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะเติมด้วย Patrick Ta นะคะ เป็น Silky Lip Cream นะ ไอตัว Patrick Ta นี้เขาจะมีความเย็นๆนิดนึงนะทุกคน ประมาณนี้ เป็นไง The power of makeup สุดๆ คือการแต่งหน้าไม่ใช่แค่ว่าวันนี้เราแต่งหน้ามาสวยเราก็จะไปบูลลี่คนที่แบบไม่แต่งหน้าว่าแกหน้าโทรมวันนี้ไม่สวยเลยไม่แต่งหน้าอะไรเงี้ยไม่ได้นะทุกคน คือแต่ละคนก็เป็นสิทธิของเขานะว่าเขาอยากจะแต่งหน้าแต่งตัวอะไรยังไงเนอะการที่เราไปแบบวิจารณ์คนอื่นนะคือ มันเป็นสิ่งที่ ก็เข้าใจนะว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของผู้หญิงเนอะแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่แบบไม่สมควรทำเนอะใจเขาใจเรานะทุกคนแต่งหน้าเสร็จแล้ว The Power of Makeup ในแบบของเตยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้เตยด้วยนะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ